สวัสดีเพื่อนๆที่รับชม YouTube ช่องดอนเมืองสเตชันนะครับ วันนี้จะมากินร้านอาหารนะครับ ที่มีอดีตนักการเมืองชื่อดังนะครับ ก็คือร้านเยี่ยมใต้นะครับ หรือ South Cuisine นะครับ ของท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับ ร้านนี้นะครับจะอยู่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ ซึ่งห่างจากห่างจากแยกถนนสามัคคีนะครับ ไปประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ สังเกตง่ายๆคือตรงหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านวิสต้า ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ ทางที่จะไปโฮมโปรปากเกร็ดนะครับ ร้านเยี่ยมใต้นะครับ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ร้านเป็น อาหารปักใต้นะครับ ร้านเยี่ยมใต้ซึ่งขายอาหารใต้นะครับ ร้านของท่านอดีตนักการเมืองชื่อดังอย่างณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับ ร้านนี้นะครับ สามารถสั่งได้ทาง Grab Food ไลน์ แมน นะครับ วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ตอนนี้มีลูกค้ามารอทานอาหารเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ครับ ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ ที่ตั้งร้านเยี่ยมใต้นะครับ นี่ครับ มีเมนูแนะนำนะครับ ก็คือแกงส้มหมึกไข่ปลากระบอกไข่ มัสมั่นหมูหรือเนื้อนะครับ และมีเมนูกั้งนะครับ กั้งน้ำพริกมะม่วงเบา ปลาทูทอดน้ำปลา ขนมจีนน้ำยาปู หมึกไข่ผัดทอดยำผัดหมี่นครศรีกุ้งสดนะครับ ร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนะครับ ท่านเศรษฐาทวีสินได้เดินทางมารับประทานรับประทานอาหารที่ร้านเยี่ยมใต้แห่งนี้มาแล้วนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศในร้านนะครับในช่วงวันปีใหม่ อันนี้เป็นของที่ระลึกนะครับ ที่ท่าน เป็นท่านที่จะมอบให้ช่วงก่อนช่วงวันปีใหม่นะครับ และมี และมีของสินค้าที่ระลึกมากมายนะครับจำหน่ายอยู่นะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ ในวันปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเมนูอะไรแนะนำบ้างก็ติดตามได้เลยนะครับ เนี่ยครับเมนูแรกมาแล้วนะครับ เป็นแกงส้มปลากุเลานะครับ ถ้าภาษาใต้เรียกแกงส้มนะครับ ความจริงคือแกงเหลืองนะครับ ปลากุเลานะครับ นี่ข้างในมีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับผมข้าวโถหนึ่งนะครับ เมนูที่สองครับ ก็คือปลาแดงทอดทอดกระเทียมนะครับ ปลาแดงทอดกระเทียมนะครับผม เมนูของโปรดของผมมาแล้วนะครับ เป็นแกงปูใบชะพลูนะครับ แกงคั่วปูใบชะพลูนะครับ ชามนี้ราคาแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ครับเมนูสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งก็คือหมูสับผัดปลาอินทรีเค็มนะครับ สามารถ ผสมกับพริกหอมแดงแล้วก็บีบน้ำมะนาวได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ อาหารในวันนี้ก็อร่อยนะครับ แต่มีบางเมนูที่เผ็ดร้อนแรงนะครับ เพราะว่าอาหารใต้เป็นอาหารที่เผ็ดร้อนแรงนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องของผมดอนเมืองสเตชันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่าน ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ